ท่านอ่องกลับไทยอีกคนตั้งใจมาไหว้รอเก้ากลับไทยตามพี่ชายเหยียบไทยมาไหว้ปู่รอเก้า กลับไทยมาครั้งนี้มาไหว้รอเก้าโซเชียลตาดีเห็นท่านอ่องถ่ายรูปคู่กับท่านอ้นหลังเหยียบไทยอีกครั้งจากกระแสข่าวที่มีมาอย่างต่อเนื่องสำหรับการเดินทางกลับมายังประเทศไทยของท่านอ้น วัชรเรศวิวัชรวงศ์พระราชโอรสองค์ที่สองในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งเป็นการกลับมาเยือนแผ่นดินเกิดเป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบเจ็ด ปี ซึ่งก็มีสื่อและประชาชนเป็นจำนวนมากที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีพร้อมทั้งให้กำลังใจให้ความสนใจว่าพี่น้องคนอื่นๆรวมถึงมารดาจะมีโอกาสที่จะได้กลับมาประเทศไทยหรือไม่ จากกระแสข่าวที่มีมาอย่างต่อเนื่องสำหรับการเดินทางกลับมายังประเทศไทยของท่านอ้นวัชรเรศวิวัชรวงศ์พระราชโอรสองค์ที่สองในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งเป็นการกลับมาเยือนแผ่นดินเกิดครั้งแรกในรอบ ยี่สิบเจ็ด ปีซึ่งก็มีสื่อและประชาชนเป็นจำนวนมากที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีท่านอ่องนายแพทย์จักรีวัชรวิวัชรวงศ์พระราชโอรสองค์ที่สามในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้โพสต์ข้อความขึ้นสตอรี่เฟซบุ๊กมีใจความว่ายังไม่มีการเชิญอย่างเป็นทางการพวกเรายังเคารพในคำสั่งตอนแรกล่าสุดทวิตเตอร์ของวาสนานาอ่วมผู้สื่อข่าวสายทหารชื่อดังทวิตข้อความพร้อมรูปภาพระบุว่าท่านอ่องกลับไทยอีกคนสองพี่น้องได้อยู่ด้วยกันในไทยเป็นครั้งแรกท่านอ่องนายแพทย์จักรีวัชรวิวัชรวงศ์ตั้งใจมานานมาไหว้เสด็จทวดที่ทรงเป็นแรงบันดาลใจให้เรียนหมอช่วยคนยากจนไหว้เสด็จปู่รอเก้าที่โรงพยาบาลศิริราชมาเที่ยวมารับพี่ชายกลับ